ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับเนอะวันนี้ขอต้อนรับนี่เลย
ค่ะ
ร้านอาหารหญิง
ค่ะ
นะครับ
ที่โครงการ Plus Plus Avenue สนามบินน้ำคุณพิพจน์ขา
ใช่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหญิง เชฟบอล
ครับสวัสดี
แล้วก็คุณอะไรคะ คุณออน
คุณออน
ก่อนอื่นจะคุยเรื่องอาหารพี่พจน์จะแสดงความเสียใจกับอะไรวันนี้
คุณพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับ เสียไปเมื่อคืนตอน5 ทุ่มนะครับด้วยโรคที่พี่เมฆเป็นอยู่แล้ว ที่แบบเนี่ย
ก็แสดงความเสียใจด้วย
แสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เมฆด้วย
เขาบอกติดเชื้อในกระแสเลือด
ครับผม
ก็เสียใจด้วยนะคะก็
พี่เมฆเขาไปสบายแล้วล่ะเขาอยู่เขาก็เจ็บเยอะอ่ะเราว่า
เข้าร้านอาหารดีกว่า
ดีกว่านะครับ
คุณหญิง
ค่ะ
เอาพี่พจน์ถามเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาโยนเลยเหรอ
คุณหญิงร้านอาหารคุณหญิงเป็นร้านอาหารประเภทอะไรคะ
ก็เป็นอาหารลูกผสมนะคะ มีเป็นไทยแท้ เป็นฝรั่ง แล้วก็เป็นลูกผสมด้วยนะคะ วันนี้ที่มานำเสนอในรายการพิเศษสำหรับพี่ก้องพี่พศก็จะเป็นเนี่ยค่ะ อาหารตัวเด่นๆของร้าน แล้วก็แนะนำเมนูใหม่เลยนะคะ ของเราจะสร้างสรรค์โดยเชฟบอลนะคะ
เชฟบอลนี่เป็นมาสเตอร์เชฟ
เชฟบอล MasterChef ซีซั่น3
ซีซั่น3พี่พจน์รู้ไหมน้องออนเนี่ยเป็นใคร
เป็นวอลเลย์บอลนักวอลเลย์บอลนะ
เก่งมากเลย
จะไม่รู้ล่ะเขาเขียนไว้ตรงนั้นเนี่ย
อ้าวเขาได้รู้หมดเลย
ตอนแรกเนี่ยน้องออนเนี่ยเป็นลูกค้ากินบ่อยๆกินไปกินมาก็เลยกลายเป็น partner ไปเลย
โอ้
partner ร่วมหุ้นกันใช่ไหมครับตอนนี้ก็ใครอยู่แถวสนามบินน้ำก็คงเคยทานนะครับ
ค่ะ
โครงการ Plus Plus Avenue นะครับแถวแถวสนามบินน้ำเนี่ยใกล้ๆกองสลากนะ
ใช่ไหม
ใช่แถวๆนั้น
ใช่อุ้ยรู้เรื่องเยอะหมดเลยเนาะ
อ้าวก็คุยกับเขาเมื่อกี้นี้
อ๋อนี่น้องออนจะมาอยู่ๆถึงมาเป็น partner ได้เลย
ก็ก่อนอื่นออนอ่ะเป็นลูกค้าค่ะ เพราะว่ามาทานอาหารที่ร้านแล้วถูกใจติดใจกับรสชาติอาหาร แล้วก็การบริการของเจ้าของร้านค่ะ ใช่ค่ะเขาบริการดีมากและอาหารอ่ะถูกปากมากความอร่อย แล้วเราเหมือนแบบไม่อยากให้อร่อยอยู่แค่คนเดียว
อ๋อ
เราอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าร้านเนี้ยมีอาหารอร่อยด้วย อยากให้มาชิม อยากให้มาที่ร้านกันค่ะ
มา
อันนี้เขาเรียกว่าไทยฟิวชั่นป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมเป็นแบบว่าไทยแบบเป็นอาหารไทยที่มีรสชาติไทยๆแต่แบบรูปร่างเปลี่ยนไป
อยากรู้สูตรอาหารเขาสูตรอาหารเป็นจากไหนอ่ะ
จริง ๆแล้วก็ยังยึดรสชาติของอาหารไทยของร้านพี่หญิงอยู่นะครับผมแต่ว่าเราจัดให้มันดู modern ให้มันดูทันสมัยมากขึ้นนะครับผมอย่างตัวแรกนะครับที่เป็นตัว
ไหน นี่เหรอ
ใช่ครับสันคอหมูนะครับผัดเครื่องไส้อั่วโดยปกติแล้วจะกินไส้อั่วแบบเป็ด
กินได้เลยไหมกินได้เลยไหม
ครับผม
ก็ชิมเลยได้เลย เพราะเขาเอามาให้ชิมว่า
อันนี้เราไม่ต้องรอย่างเลยครับ ผัดแห้งๆทานได้เลย
ใครสนใจอาหารขึ้นเบอร์เลยเนี่ยช่องทางการติดต่อนะครับ
ครับ
มีส่งด้วยนะครับ ที่เบอร์ 02-967-0095 นะครับ
เออ
หรือว่าเข้าไปใน Line @หญิงนะครับ หรือ Facebook ร้านหญิงนะครับหญิงนะแล้วก็มีส่งทุกแพลตฟอร์ม
เออ
ใช่ค่ะ
Grab LINE MAN โรบิน
ไลแมนค่ะ
รูปมีหมด
ฮูด โทรไปสั่งเลยน้องนี่อาหารเอ้ยน้อง
ค่ะ
พี่เพื่อน
<laughs> โทรไปส่งว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาหารน่าทานมากนะครับ
ชิมเลยค่ะพี่ก้อง
อันนี้สันคอหมูนะ
อยู่ไกลแค่ไหนก็ส่งหรือว่าแล้วแต่กิโล
ครับผม
ส่งหมดเลยค่ะทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
ส่งหมดเลย นะครับมี Delivery ด้วยจัดฟรีค่าส่งระยะ 5 กิโลเมตร จากร้านกิโลเมตรละ 10 บาท หลังจาก 5 กิโลเมตรฟรี แล้วพอจากนั้นก็คิด 5 บาทเอง
ครับ
ไอ้10 บาท
เครื่องเคียงก็จะเป็นกระเทียมโทนกับหอมแดงแล้วก็พริกทอดนะครับไข่ต้ม
รักพี่เดี๋ยวให้พี่กิน
ครับผม
ไม่เดี๋ยวเพราะว่าเรายังทำงานไม่เสร็จเราไปกินของเขา
โอ้ย
อ่ะ แนะนำเมนูก่อนไหมก่อนจะชิม
อันที่สองอะไรอีก
อันนี้อะไรเนาะเป็น signature ป่ะ
ครับผม อันนี้เป็นตัว signature เหมือนกันครับผมแต่ว่าตัวที่เป็น ที่แนะนำจริงๆเลย recommend จริงๆจะเป็นตัวแกงรันจวนครับผม
อ๋อแกงรันจวนที่เธอไปออกรายการมาสเตอร์เชฟแล้วทำให้
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นแกงไม้ตาย
เชฟอะไรเชฟป้อมกินน่ะเหรอ
ใช่ครับนึกอะไรไม่ออกแกงรันจวนไว้ก่อน
เหรอ
อันนี้คือทำให้คุณเนี่ยเข้าสู่ซีซั่นนั้นเลย
ใช่ครับรอบหนึ่งครับรอบหนึ่ง
อ๋อกำลังช่วยใส่กะปิด้วยใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วมันคือ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะกินน้ำพริกกะปิใช่ไหมครับแล้วมันจะเหลือติดก้นถ้วยเขาก็จะมาเคี่ยวกับตัวเนื้อสัตว์หรือเครื่องสมุนไพรต่างๆก็จะมีใบกะเพราโหระพานะครับทำให้รู้สึกว่าเราทานเข้าไปแล้วขับลม
เออ อืม
แค่ทานไปเสร็จแล้วรันจวนเลย
โอ
ใช่ครับกลิ่นหอม้รันจวนต้อง
ต้องชิมค่ะตัวนี้ลูกค้า
ชิมไหม
ลองชิม
สั่งทุกโต๊ะเลย
อะชิมชิม ว่าชิมไหม
เดี๋ยวจะชิมเจเอาแนะนำไปก่อนไหมแล้วมาชิมทีอัน
อันนี้
ตัวนี้ก็สั่งทุกโต๊ะนะคะ
เนี้ยน่าทานมากมองอยู่ตั้งนานนะข้าวผัดปลาทูชะอม
ตัวนี้ครับผม
เออ
ไปถึงต้องสั่งครับผม
ค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ต้องสั่ง
ใช่ครับไปถึงต้องสั่ง
เพราะเมนูที่แบบว่าต้องสั่ง
ถ้า
ต้องสั่งเลย
ใช่ครับ ทำนานมากครับต้องสั่งไว้ก่อนครับ
อันนี้คือเก๋มากเลยเหรอคุณ
ล้อเล่น
ปลาทูแกะค่ะ
ปลา
ปลาทูแกะ
โอ
ทูแกะ
เป็น
นี่จะ
้
ชิ้นใหญ่ๆ
เป็นทหารเดี๋ยวเธอเป็นเชฟเนี่ยเหมือนเป็นทหารเลยนะ
เชฟ
อื
ทำไม
ม
นี่เอาเบรกดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันยังมีอีกหลายเมนูหลากหลายโทรไป 029670095 นะครับ
00
ครับ
หรือว่าเข้าไปในไลน์เนี่ยสั่งไปทานได้เลยส่งถึงบ้าน
อร่อย
วันนี้พิธีกรคู่ไม่มานะครับ
มา
เพราะเงียบเลยอมอะไรก็ไม่รู้เอาเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกับร้านหญิงครับ
ก้องซด พชร์มู เดี๋ยวคุณพศข้าวผัดอร่อยไหม
อร่อยมากไม่อยากจะคุยกับใครแล้ว
อร่อยมากๆเลย
อันนี้แนะนำอะไรปูอะไรนี่นะ
อะไร
ปูนิ่มคั่วพริกเกลือค่ะ
ตัว ครับผม
เชิญเลยค่ะเชฟ
ท่านผู้ชมจะสั่งนะแนะนำเนี่ยข้าวผัดปลาทูเนี่ยเขาเรียกว่า
รสมาก
อร่อยมาก
ของแท้ครับ
อ่ะคุณจะพูดไปเรื่อยๆคนจะกินแล้วพิธีกร
ครับผม ตัวต่อไปนะครับจะเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือนะครับผมตัวนี้ปูนิ่มเราเคยทานกันอยู่แล้วทอดกรอบนะครับผมคั่วพริกเกลือโดยกระเทียมที่ร้านหญิงเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเลย นะครับผมกระเทียมที่ร้านหญิงจะกรอบกว่าที่อื่น3วันตั้งไว้ก็ยังกรอบอยู่
ไหนจริงเหรอฉันจะลองเลย
ครับผมแล้วก็กรอบจริงๆครับอันนี้ผมทำมา10วันแล้วครับยังกรอบอยู่เลย
ของแท้
คุณต่อยพี่พศเลยต่อยพศหน่อยเชฟ
ล้อเล่นครับล้อเล่น
ล้อเล่นไม่ได้นะของจริงนะ
ต่อยพี่พศหน่อย
ตักให้พี่พศนะเชฟ
ล้อเล่นไม่ได้นะ
กรอบจริงครับกรอบจริงครับพี่พศกรอบจริง
เขาเพิ่งทำมาเมื่อกี้นี้
น้ำจิ้มซี
อร่อย
ครับผม
ฟู้ดนะคะ
เนี่ยใช้น้ำพริกอะไร
ทานกับน้ำจิ้ม
อันนี้ชุดน้ำพริกลงเรือครับผมเสิร์ฟคู่กับ หมูหวาน
น้ำพริกลงเรือตะโพน่าทานมาก
ใช่ครับ ครับตัวผักแล้วก็จะใช้ผักเป็นออร์แกนิก
อันนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นยำทูน่าฟูครับผม
ทูน่าฟู ค่ะ
น่ากินมากพี่ก็เหมือนยำปลาดุกฟูเลยเป็น
ครับ
เป็น
ทูน่า
เดี๋ยวชุดจะเลอะ
ทูน่าค่ะ
บอกว่าไอ้ปูนิ่มคนนี้นะ
ครับ
อร่อยมากเลยอะขนาดทิ้งไม่นานแล้วเนี่ย
อร่อยทุกอย่าง
ร้านคุณนี่อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย แกงรันจวนพูดไปแล้วเนาะ
ตัวนี้แกงรันจวนใช่ครับ
นี่อันนี้น่ากินมากท่านผู้ชม
โรตีแกงเขียว
โรตี
โรตีแกงเขียวหวาน
หวาน
นะครับผมอันนี้ขายดีมากนะครับสำหรับเวลาชาวต่างชาติมาที่ร้านนะครับเขาจะสั่งโรตีเขียวหวาน
เราต้องกินหน่อย
ใช่ครับอร่อยมาก
แป้งโรตีทางร้านเรานวดเองนะคะเป็นสูตรพิเศษ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะน้องออนมาติดใจตัวนี้มากๆแกงเหลือง
ชอบ
แกงเหลืองปลาแซลมอน
ค่ะ
โอ้เหรอเดี๋ยวให้เพื่อนลองกินมันดูก่อน
นะครับ
ไหนต้องโทรบอกหน่อยเบอร์อะไรเร็วเผื่อท่านผู้ชมอยากสั่ง
บอกเบอร์
02-967-0095 นะคะ
อร่อยจริงๆนะผู้ชม
หรือเข้า Line แอดนะคะ @ แล้วก็ YINGS นะคะหญิงค่ะ
ครับ
เขาให้ทหารมาเป็นเชฟนี่อร่อยอร่อย
เหมือนมาก
พูดไป
ถ้าเข้าร้านก็จะเจอเรา3คนนะคะถ้าไม่เจอพี่หญิงก็เจอน้องออนแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีปอเปี๊ยะสดใช่ค่ะ
อันนี้พูดเล่นเขาไม่ได้เป็นเขาเป็นมาสเตอร์เชฟซีซั่น
ครับ
มาสเตอร์เชฟ
3
ครับผม
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
อีกตัวหนึ่งนะคะปอเปี๊ยะสดไรซ์เบอร์รี่นะคะตัวนี้จะเป็นความเด่นก็คือความสดชื่นของมะม่วงสุกนะคะ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชม
จะมีไข่กุ้งอยู่ในน้ำสลัดด้วยครับผม
เพราะตอนจบจะต้องล้างปากด้วยส้มฉุนค่ะ
อ่า
ส้มฉุนนี่หาทานยากเป็นของหวานล้างปาก
ขนม
ไม่ค่อยมีใครทำครับออกจะยุ่งยากนิดนึง
สมัยโบราณ
เปิดโปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่น
สำหรับแฟนรายการ
ก็คือถ้าบอกว่ามาจากรายการพี่ก้องพี่พชร์นะคะก็จะได้รับทันทีนะคะส้มฉุน
ครับ
โต๊ะละชุดค่ะ
อ่า
อืม
เพราะว่าอยากจะให้
แจกเลย
โอ้ยขนมจีนอร่อยไอ้นั่นไม่ใช่ขนมจีน
ทุกท่านได้ทาน
โรตี
โรตี
โรตีค่ะ
โรตี
เออดีมากเลยอ่ะ
เรียกผิดเลยเห็นไหม อร่อยมากคุณผู้ชม
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
02 ค่ะ 967 0095 นะคะไปสนามบินน้ำนึกถึงร้านหญิงนะคะก่อนถึงกองสลากค่ะแล้วก็เค้กนะ
อร่อยมาก
แล้วก็มีเค้กด้วยค่ะ
คะ
ขนมเค้กก็มี
ครับผมเค้กมีเยอะมากครับเดี๋ยวแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้ยังไม่พูดเลยเนี่ยเอาพูดไป
พูดแล้ว
พูดไป
แล้ว
อะค่ะ
แล้วค่ะพูดไปตัวที่หนึ่งเลยค่ะ
อยาก
อย่าลืมโทร 02
967 0095 นะคะ
ครับผม
ฮะมีคนรับแล้วก็ส่งเลยอร่อยจริงๆนี่โรตีแกงเนื้อนี่
ใช่ค่ะทางร้านมีบริการ Delivery นะคะ
ฮะนี่เนื้อเหรอ
หมูค่ะ
เนื้อ
หมูค่ะหมู
หมู
ไม่อันนั้น
โรตี
หมูค่ะ
หมูค่ะ
โรตีหมูโรตี
หมูหมดเลยค่ะหมู
หมูค่ะ
หมูครับ
หมดเลยค่ะ
ตกใจ
น้องตกใจ
ตกใจ พี่บอส
แม่ขึ้นไปหมดแล้วทำเป็นตกใจ
ไม่อร่อยนะ
หมูค่ะตัวนี้ก็แกงเหลืองนะคะสูตรพิเศษเผ็ดร้อน
นี่
มีให้เลือกเป็นปลาแซลมอนกับปลากระพงค่ะ
โชว์หน่อย
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลา
น้องออน
อันนี้เป็น
แซลมอน
ถือโชว์
แซลมอนค่ะ
อุ้ยรสมากอันนี้เดี๋ยวลองกินดูเป็นปลาแซลมอนนะคะดูชิ้นใหญ่เบิกนี้
ค่ะ
เดี๋ยวชิมสิ
ยังไงเรียนเชิญนะคะถ้าไปสนามบินน้ำนึกถึงร้านเรานะคะ
เบอร์โทร
02-967-0095 นะคะ
ราคาเป็นกันเองนะ
ราคาเป็นกันเองบริการอบอุ่นค่ะ
น้ำแกงเดี๋ยวเขารสมาก พี่พศ
บริการเหมือนคนในครอบครัวนะ
ใช่ค่ะ
เออ อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
02 ค่ะ 967 0095 นะคะ อาหารของที่ร้านเนี่ยบริการตั้งแต่น้องเด็กนะคะ จนถึงผู้สูงวัยเลยค่ะ
ค่ะ อยู่ที่ไหนก็ได้ตรงไหนอยู่ใกล้ตรงไหนบอกเลยแผนที่ใกล้ๆคุณหญิงบอกเลย
ไปยังไง
ถ้านึกไม่ออกกดนะคะ ร้านหญิงจะขึ้นใน Google Map นะคะ หรือก่อนถึงหมู่บ้านเศรษฐศิริสนามบินน้ำเลยไปจะเป็นกองสลากไม่ต้องรอถึงวันที่ 1 หรือ 16 นะคะ ไปได้ทุกวันค่ะ
เออเออ เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดนะคะ 11 โมงถึงครัวปิด 2 ทุ่มนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะ พบกันได้ 10 โมงครึ่งค่ะ
ครับ
ที่จอดรถมีไม่ต้องกลัว
ที่จอดรถสะดวกสบายมาจากรายการก้องซดพชร์มูนะคะ ส้มฉุนหนึ่งที่ค่ะ แล้วก็เจอน้องอนุมาด้วย เชฟบอลด้วย
บอกโปรโมบอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์อีกแล้ว
02 967 0095 นะคะ
บอกจนลืมเบอร์ตัวเอง
อ่ะก็ไปทานกัน
เรียนเชิญนะคะอาหารที่ร้านมั่นใจว่าอร่อยแน่นอน
มิส้มฉุน ขนมเค้กนี่ทำเองว่าขนมเค้ก
ผมเค้กทำเองครับเป็น homemade ครับ
มีแครอทเค้กนะคะบาสเค้ก
บัตเค้ก
สตรอเบอรี่ shortcake
แล้วก็ devil chocolate ครับ
อร่อย
เออเออมีอะไรพูดอีกไหมล่ะ
นะครับ
พูดเรื่อยๆพูดไปเลย
อ๋อพูดแทนพี่ก้องเลยใช่ไหมครับ
เออพูดไปเลยพูดแทนเลย
พูดอะไรฉัน
ของพี่ก้องไม่ว่างแล้ว
เพราะพี่ก้องกำลัง enjoy ค่ะเพราะตัวนี้
แล้วปลดประจำการเมื่อไหร่เนี่ย
ปลดแล้วครับ
ปลดแล้วค่ะ
อ๋อปลดแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ได้
มีเมียยังมีเมียยัง
มีแล้วครับมีแล้วครับ
อู้ตายเซ็งเลย อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
เบอร์ผมเหรอครับ
เบอร์ร้าน
อ๋อ
บอกต่อ
02
02
ครับ
967 0095 นะคะ
หรือเข้า Facebook นะคะ เข้าเพจได้ค่ะ คีย์คำว่าร้านหญิงได้เลยนะคะ ขึ้นแน่นอน
เนี่ยน้องออนเขาเป็นวอลเลย์บอลทีมชาติป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เป็นอดีตทีมชาติแล้วค่ะใช่ค่ะเพราะหนูเลิกเล่นมา 2-3 ปีนะคะ
อดีตทีมชาติไปแล้วเพราะว่าแต่ก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยไงก็เลยมาสร้างอาหารให้คนไทยกิน
ทีมชาติยากเนาะซ้อมหนักหนักเนาะ
ใช่
โอ
จะไปยุ่งอะไร
ค่ะ
้
กับเขาเขาขายอาหารนี่ ปลาทูแน่นๆนะผู้ชมเห็นป่ะตักไปมีแต่ปลาทู
<laughs> โอ้โหอร่อยจริงๆ หยุดไม่ได้เราสองคนหยุดไม่ได้พี่พจน์อานนท์ค่ะเรามอบป้ายก่อนไหมคะ
มอบเองก็ได้นะ
พี่ค่ะพี่เป็นผู้ใหญ่ของหนู อร่อยจนต้อง
ครับ
กราบค่ะมามอบป้ายค่ะอร่อยจริงๆนะคะร้านนี้ค่ะ
น้องถือเลย
ร้านหญิงอยู่ที่โครงการ Plus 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 Avenue สนามบินน้ำนนทบุรีนะคะ
นะฮะ02 967
967 0095 ค่ะ
ครับไปเลยอาหารอร่อยทุกอย่างจริงๆเพราะว่าเราชิมหมดแล้วไม่อร่อยเราไม่พูดนะ
ทุกอย่าง
ครับ
ไม่อร่อยหรอ
เราจะยืนหน้าบึ้งบึ้ง มันอร่อยก็เลยพูดน้อย
<laughs>
ยังไงเชิญพี่แพนเค้กพี่แพนด้าด้วยนะคะ
ใช่ ใช่เขาดูหอแต๋วแตกแล้วใครที่ไปดู100 ล้านแล้วนะหอแต๋วแตกแหกสัปยศเนี่ย
รีบไปดูจะ100 ล้านแล้ว
เนาะ
พลาดแล้วคุณจะตกใจค่ะ
แต่ก่อนไปดูหอแต๋วแตกก็ไปนี่ก่อนเลยวัดบางสแกในนะครับขอพรจากบารมีหลวงปู่เม้ง
ครับ
1 ใน 3 เหรียญนะครับหนังเหนียวแห่งฝั่งธนบุรีนะครับเอาวันนี้ขอบคุณน้องหญิงนะครับ
ค่ะ
เชฟบอลน้องออน
ร้านหญิงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่เอาอาหารอร่อยๆมาแนะนำกันอย่าลืมโทรไป02 967
967 0095 ค่ะ
อร่อยแน่นอนทุกอย่างครับผมเบรกสักครู่ครับ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู